สวัสดีครับทุกท่านครับฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับวันนี้ขอเปิดด้วยทีมบาร์เซโลนาก่อนนะครับที่เอาชนะเซบีย่าไปได้ในโคปาเดลเรนะครับ3-0ก็เลยเข้ารอบชิงชนะ3-2นะครับเดมเบเล่นาที12ปิเก้นาที90+4เบรเวสนาที95นะครับก็อย่างว่าครับบาร์ซ่าได้ประตูตีเสมอนาทีแบบแทบจะสุดท้ายของเกมแล้วมาปิดได้ช่วงต่อเวลานะครับ ก็ เป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับทีมบาร์เซโลนาที่ลุ้นแชมป์อยู่ตอนนี้นะครับทั้งลาลิก้าและก็รายการนี้เดี๋ยวรอคืนนี้แอตเลติกบิลเบากับเลบันเต้นะครับ อีกคู่หนึ่งไปกันที่มิลานนะครับมิลานเสมอกับอูดิเนเซ่1-1นะครับเคเซียนี่จุดโทษนาที90+7นะครับนาซิเมนโตฟรันกานาที68ให้กับอูดิเนเซ่มิลานก็แต้มหล่นอีกแล้ว นะครับก็เลยทำให้การลุ้นแชมป์นั้นอาจจะยากขึ้นไปอีกนะครับตามอินเตอร์อยู่3แต้มแต่ว่าอินเตอร์มีเกมในมือนัดหนึ่ง53-56นะครับไปกันที่ พาเลซกับยูไนเต็ดเสมอ 0-0 นะครับ ก็เป็นเกมที่ยูไนเต็ดนั้นแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ว่า พาเลซก็ไม่ได้คิดจะยิงแมนยูได้อยู่แล้วนะครับก็เลยจบ 0-0 กันไป Man of the Match เกมนี้เลยเป็นชิคูคุยาเต้ นะครับเสมอ 0-0 เกมที่ 6 แล้วในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของยูไนเต็ดเยอะที่สุดเท่าฤดูกาล 2004 2005 2016 2017 นะครับ Man of the Match นี้พูดไปแล้วนะครับ ยูไนเต็ด 27 นัด 51 คะแนนตามซิตี้ 14 แต้มเหลืออีก 11 นัดนะครับก็น่าจะเก็บสารานะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพาเลซเองอันดับ 13 27 นัด 34 คะแนนนะครับโซนที่ใกล้กว่านี้โซนใกล้ฟุตบอล ยูโรปาลีกมากกว่าอีกนะครับตามอยู่ 10 แต้มนะครับ โอเคไปกันที่เบิร์นลี่กับเลสเตอร์นะครับเสมอ 1-1 นะครับเบิร์นลี่นำก่อนจากวีด้านาทีที่4เฮนาโชกู้มาได้นาที 34 นะครับ ก็ เกมนี้นะครับเป็นเกมที่อีกเกมที่เลสเตอร์ทำแต้มหล่นนะครับแต่ว่ายูไนเต็ดก็แต้มหล่นเหมือนกันเลยทำให้ยังสนุกอยู่ นะครับวีด้านั้นยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกในรอบ 1,212 นาทีประตูสุดท้ายกับ ทีมเนี่ยยิงใส่บอร์นมัธกุมภาพันธ์ปี 2020 นะครับ Man of the Match ก็เป็นเขาเนี่ยแหละนะครับ เลสเตอร์ 27 นัด 50 คะแนนนะครับตามซิตี้ 15 คะแนนเบิร์นลี่เองนะครับ 27 นัด 29 คะแนนเหนือโซนตกชั้น 6 คะแนนนะครับแต่ฟูลแลมที่อยู่ในนั้นมีเกมในมือเกมสุดท้ายที่จะพูดถึงนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับแอสตันวิลล่าทีมเจ้าบ้านชนะ1-0แม็กโกดริชประตูเดียวนาที 30 นะครับวิลล่าที่สบายใจนะครับก็ เดายากเนาะวิลล่าเอาเข้าจริงนะครับ ก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโดนใบแดงไปด้วยนะครับจากกิวก้านาที 57 แต่ว่าก็รอดไปได้นะครับก็เลยเป็นชัยชนะของทีมเจ้าบ้านในตอนนี้นะครับเดวิดแม็กโกดริกนะครับเป็น Man of the Match เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 27 นัด 14 คะแนนตามโซนปลอดภัย 12 คะแนนนะครับส่วนวิลล่าเองนะครับ 25 นัด 39 คะแนนตามโซนยูโรปาลีก 5 คะแนนตามโซนแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ 6 คะแนนแต่ว่าก็สะดุดไปเพราะว่าแพ้นะครับไปกันที่ผลฟุตบอล รายการอื่นๆก่อนเดี๋ยววนกลับมาบอลไทยนะครับ อิตาลีซาโซโลเสมอนาโปลี 3-3 เจนัวเสมอซามโดเรีย 1-1 ฟิออเรนติน่าแพ้โรม่า 1-2 กายารีชนะโบโลญญา 1-0 เบเนเวนโตแพ้เวโรนา 0-3 อตาลันตาชนะโครโตเน่ 5-1 นะครับฝรั่งเศสแรชนะดิชง 3-1 แซงเอเตียนแพ้ลอง 2-3 นีสชนะนีม 2-1 เมตส์แพ้องเช 0-1 ลียงชนะแรน 1-0 สตาร์สบุกชนะโมนาโก 1-0 โมนาโกนะครับ น้องแพ้แรง 1-2 มงเปริเยเสมอลอริยอง 1-1 ลีลชนะมาร์เซย 2-0 บอกโดแพ้เปแอสเช 0-1 โมนาโกก็หายไปนะครับไทยลีกสุพรรณบุรีแพ้สมุทรปราการ 1-2 ระยองแพ้ราชบุรี 0-3 แบงคอกแพ้นครราชสีมา 2-3 เฉยเลยครับนำ 2-0 แล้วแพ้นะครับประจวบแพ้ท่าเรือ 1-3 นะครับ เจลีกคัพนะครับคู่ที่ มีนักเตะไทยเล่นนะครับแต่นักเตะไทยก็ไม่ได้ลงนั่นแหละนะครับอาวิสปาฟุกุโอกะแพ้คอนซาโดเล่ซัปโปโร 2-3 โยโกฮาม่ามารินอสชนะเวกาตะเซนได 1-0 ประมาณนี้นะครับ แชมเปี้ยนชิพ นอริชชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 วัตฟอร์ดชนะวีคอม 2-0 QPR แพ้บาร์นสลีย์ 1-3 เชฟฟิลด์เวนสเดย์แพ้รอตเทอร์แฮม 1-2 บริสตอลซิตี้แพ้บอร์นมัธ 1-2 สโต๊กแพ้สวอนซี 1-2 เสริมด้วยเจลีกนิดนึงคาวาซากิชนะเซเรโซ 3-2 เดฟเฟโพคาวนะครับเอเซนแพ้โฮสไตคิว 0-3 เข้ารอบรองนะครับสำหรับ คิวก็อีกทีมนึงก็คือไลป์ซิกนะครับที่ชนะโวล์ฟสบวกไม่ยาก 2-0 นะครับ นี่คือ ฟุตบอล เกือบทั้งหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวขอไทยลีก2หน่อยหนองบัวชนะเชียงใหม่ 4-1 สบายใจขึ้นนะครับศรีสะเกษชนะเกษตรขอโทษเสมอเกษตรศาสตร์ 2-2 สกอร์เดียวกับเจลเชียงใหม่กับแพร่เสมอกันไปนะครับทีมจากเหนือเจอกันชัยนาทชนะสมุทรสาคร 7-1 สมุทรสาครไม่อยู่แล้วมั้งครับนครปฐมเสมอลำปาง 2-2 ขอนแก่นชนะอุทัย 1-0 ศุลกากรชนะอยุธยา 2-0 ระนองชนะราชนาวี 2-1 อุดรธานีเสมอขอนแก่นยู 1-1 นะครับโอเค ฟุตบอล วันนี้มีไทยลีก2คู่นะครับ เป็นเกมระหว่างเชียงรายกับชลบุรี 6:30 น.เชียงรายได้เปรียบอยู่หน่อยๆนะครับ BG ปทุมกับสุโขทัยทุ่มหนึ่งก็ BG ก็ชนะไปให้มันจบๆนะครับจะได้ฉลองแชมป์กันนะครับฟุตบอลวันนี้ มีเกม ระหว่าง ฟูแล่มกับสเปอร์สนะครับที่เล่นกัน6 โมงตี 1นะครับพร้อมกับเวสต์บรอมกับเอเวอร์ตันมองทีม ฟูแล่มสเปอร์เนี่ยมันสนุกนะครับคู่นี้แต่ผมก็มองว่าเสมอนะครับอาจจะนั่นหน่อยเวสต์บรอมเอเวอร์ตันผมมองเอเวอร์ตันชนะลิเวอร์พูลเชลซีตี 35เชลซีคิดว่า น่าจะเสมอกันไปปาม่ากับมิลานคืนนี้เซเรียอา ตี 2:45ปาม่าไม่ดีเนาะอินเตอร์ดีกว่านะครับโคปาเดลเรย์คู่หนึ่งเลบันเต้กับบิลเบาเชื่อว่าบิลเบาเบียดได้นะครับน่าจะไปเจอกับบาร์ซ่าอีกครั้งเบื่อยังก็ไม่รู้นะครับ นี่คือฟุตบอลนะครับไปกันที่กีฬาอื่นคริกเก็ตกันบ้าง นะครับเป็นเกม 2020 เมื่อวานนี้เอาเกมที่ นี่ก่อนเอาศรีลังกาเวสต์อินดีสเมื่อเช้าก่อนที่เมืองคูดิชประเทศแอนติกัวนะครับเวสต์อินดีสกับศรีลังกาเนี่ยศรีลังกาตีก่อน131ออก9นะครับ ก็ได้ปทุมนิซันกานะครับ39นิโรชันดิกเวล่า33มือโยนดีสุดโอเบตแมคคอย2 wicket เสีย25เวสต์อินดีสทำตามเป้าหมายได้สบายๆเลยใน 13.1 over เท่านั้นนะครับ ก็ได้คีรอนโพลา38จาก11ลูกครับเพราะตี6ลูกติด6ลูก6ลูกติดทั้ง over อย่างนั้นนะครับเป็นคนที่3ในประวัติศาสตร์ของ คริกเก็ต ขอโทษคนที่2ใน 2020 เนาะถ้ารวม ODI ด้วยเป็นคนที่3นะครับที่ตี6แต้ม6ลูกติดนะครับสวยงามนะครับมือโยนดีสุดเป็น PWH เดอซินวา3 wicket เสีย12แต่ก็ได้แค่นั้นนะครับ ไปดูอีกคู่หนึ่งกันบ้างนะครับเกมระหว่าง นิวซีแลนด์กับออสเตรเลียนะครับ ออสเตรเลียจ่ออยู่ปากเหวแล้วนะครับหลังจากแพ้ไปก่อน2เกมแรกก็เกมนี้ที่เวลลิงตันออสเตรเลียชนะนะครับออสเตรเลียตีก่อน208ออก4นะครับนิวซีแลนด์ออกหมดที่144ออสเตรเลียได้อารอนฟินช์กลับมาแล้วนะครับแต่ดีสุดเป็นเกล็นแม็กซ์เวลล์เนาะ70อารอนฟินช์69นะครับ นายอนเป็นอิชโซดี2 wicket เสีย32นิวซีแลนด์นะครับได้มาตินกัปทิล43เดวอนคอนเวย์38ไม่พอนะครับ แอชตันอาก้า6 wicket เสีย30นะครับอาจจะเสียแต้มเยอะแต่ว่า6 wicket เนาะก็เลยทำให้ออสเตรเลียนั้นยังอยู่ในเส้นทางนะครับอีกเกมนึงเป็นเกม5วันนะครับแต่ว่าตามเทรนด์อีกแล้วนะครับจบใน2วันเท่านั้นคือเกมระหว่างอัฟกานิสถานกับซิมบับเวนะครับสรุปนะครับอัฟกานิสถาน131และ135ซิมบับเว250และ17ออก0ซิมบับเวชนะ10 wicket นะครับ ก็เมื่อวานซิมบับเว inning แรกเนี่ยเป็นชอนวิลเลียมส์จบที่105นะครับ ริจิส ชาคับว่า44มือโยนดีสุดอาเมียฮัมซ่า6 wicket เสีย75แต่ก็อยู่ชอนวิลเลียมส์ไม่อยู่นะฮะ อัฟกานิสถานลงมาตีได้135เท่านั้นนะครับได้อิบราฮิมซาดราน76แต่ที่เหลือก็แหลกหมดนะครับ มือโยนดีสุดเป็นโดนัลด์เทริปาโน3 wicket เสีย23ซิมบับเวจึงปิดเกมได้นะครับด้วยคู่เปิดเนาะปรินซ์มาสวาเล่กับเควินคาซูซ่านะครับก็ชนะ1-0นะครับซิมบับเววันนี้อินเดียเจออังกฤษเกมสุดท้ายที่อเมดาบัดอินเดียเสมอจะได้ตั๋วไปลอนดอนนะครับสำหรับไปเล่น World Test Championship รอบชิงชนะเลิศนะครับ โอเคนี่คือคริกเก็ตนะครับไปกันที่ข่าวอื่นกันบ้างเดี๋ยวผมขอมวยก่อนก็ได้นะครับไทสันฟิวรี่และแอนโทนีโจชัวนะครับก็เตรียมพร้อมที่จะแข่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่มีการยืนยันกันโดยบ๊อบอารัมโปรโมเตอร์ชื่อดังนะครับก็ สู้กันของ2คน British นะครับก็ฟิลลี่ถือเข็มขัด WBC นะครับโจชัวถือเข็มขัด IBF WBO WBA นะครับ ก็ในรุ่น Heavyweight เนี่ยนะครับโจชัวชนะคูบราปูเลไปได้ก่อนหน้านี้ นะครับ ก็น่าจะบันเทิงมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับ2นักชกที่ยอดเยี่ยมจากบริเตนนะครับ ไปกันที่ข่าวของ อเมริกันฟุตบอลกันก่อนนะครับมีการจำคุกอดีตผู้เล่นเคเลนวินสโลที่2นะครับที่ถูกจำคุก14ปีด้วยข้อหาข่มขืนและก็ ทำความรุนแรงกับสตรีอีก5คน นะครับรวมถึงหนึ่งในนั้นเป็นคนไม่มีบ้านด้วย นะครับ ก็ สำหรับวินสโลที่2ก็บอกว่าเขาน่าจะเขียนหนังสือในอนาคตนะครับสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่โดนจำคุกไปนานขนาดนั้น นะครับ ก็นี่คือข่าวตรงนี้ก็เคเลนวินสโลที่2แน่นอนเป็นลูกของเคเลนวินสโลนะครับหนึ่งในปีกในที่ดีที่สุดคนหนึ่งที่ลีกเคยมีมานะครับ ในส่วนของ เบสบอลนะครับก็มีการส่งกำลังใจไปให้กับ โค้ชของนิวยอร์กยังกี้ส์เนาะอารอนบูนนะครับผู้ที่ตี โฮมรันในอินนิ่ง 11 ในเกม 7 รอบชิงสายปี 2003 ที่ชนะบอสตันเรดซ็อกซ์นะครับ ก็คือบูนเนี่ยต้องไปใช้เครื่องช่วยกระตุ้นหัวใจหรือ pacemaker นะครับ ก็เลยทำให้เขาต้องออกจากทีมไปชั่วคราว นะครับก็ คนที่มานำทีมตอนนี้เป็นโค้ชคาร์ลอสเมนโดซานะครับอายุ 41 ปีนะครับเล่นในไมเนอร์ลีกกับGiants แล้วก็ Yankees เป็นหลักคราวนี้ได้ขึ้นมานำทีม Yankees นะครับ ก็ บูนะอายุ 47 ปีนะครับเมนโดซาอายุ 41 อย่างที่บอก ก็เราดูอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอันหนึ่งเบรตการ์เนอร์นะครับผู้เล่นอาวุโสของ Yankees นะครับบอกว่า ก็ คือ การ์เนอร์ก็คือเขาได้ยินโค้ชบูนเนี่ยบอกว่า เขามีอาการเหนื่อยนะครับแล้วก็สุดท้ายต้องไปใส่ pacemaker ในที่สุดนะครับ ก็เป็นข่าวที่ช็อกสำหรับหลายคนนะครับ ก็เราจะต้องดำเนินทีมต่อไปในช่วงที่เขาหายไปอยู่นะครับการ์เนอร์บอกไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ผมเห็นTwitter ของ Alex Cora นะครับหัวหน้าโค้ชของ Boston Red Sox นะครับส่งกำลังใจไปให้ครับอันนี้ก็เป็นตัวแทนของ Red Sox เนาะ บูนทำงานกับ ESPN ปี 2010 ถึง 2017 นะครับก่อนที่จะมาแทนโจกิราดี้ นะครับในปี 2018 สถิติชนะ 236 แพ้ 148 เนี่ย นะครับนำทีมไปชิงแชมป์สายเมื่อปี 2019 นะครับอีก 2 ปีที่เหลือเข้ารอบดิวิชั่นนะครับ ก็ให้หายไวที่สุดนะครับจาก สิ่งที่เกิดขึ้นเนาะจะปรับ จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวเป็นหลักนะครับกับการใช้ pacemaker นะครับเพื่อให้ หัวใจ มีปัญหาน้อยลงนะครับ มีข่าวการเสียชีวิตของหัวหน้าโค้ชของ Baltimore Orioles คนล่าสุดนะครับที่พา Orioles เป็นแชมป์ World Series โจ อัลโตเบลลี่นะครับโจ อัลโตเบลลี่อายุ 88 ปี นะครับเขาเข้ามาแทนหัวหน้าโค้ช Hall of Fame เออร์วีเวอร์นะครับแล้วอัลโตเบลลี่ก็นำทีมประสบความสำเร็จทันทีนะครับด้วยขุมกำลังอย่างเอ็ดดี้เมอร์เร่ base 1 shortstop แคลริปเกนจูเนียร์แล้วก็ มือขว้างจิมพาลเมอร์ นะครับ ก็ ทีมนี้ก็ชนะ AL East ไปได้ 6 เกมเหนือ Detroit Tigers นะครับก็ก่อนที่จะชนะ White Sox นะครับใน ALCS ใน 4 เกมนะครับก่อนที่จะชนะ Philadelphia Phillies ใน 5 เกมนะครับ ก็เขาเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม นะครับแล้วนำนักเบสบอลระดับนี้ด้วยนะครับทางสโมสรได้ประกาศไว้นะครับ เขาคุม Giants ชุดปี 78 นะครับชุดที่ชนะ 89 แพ้ 73 คือไม่ได้ไปเพลย์ออฟหรอกแต่ว่า ชุดนั้นก็ ชนะเกม แต้มเดียวเนี่ยถึง 42 เกมใน 89 เกมนี้ก็จะเป็นชุดที่หัวใจค่อนข้างวายนะครับสำหรับอัลโตเบลลี่นะครับก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับในก็เป็นชุด 78 เนาะชุดที่ สำคัญสำหรับ Giants อีกชุดหนึ่ง โอเคนะครับไปกันที่เบสบอลอีกข่าวหนึ่งจอห์นเลสเตอร์นะครับมือขว้างคนใหม่ของ Washington Nationals นะครับ ก็จะไปผ่าตัดต่อมไทรอยด์นะครับเจ้าต่อมไทรอยด์ออกนะครับ ก็เดินทางจากเวสต์ปาล์มบีชในฟลอริดานะครับไปที่นิวยอร์กนะครับเพื่อจะผ่าตัดในวันศุกร์นี้นะครับก็ เดฟมาร์ติเนสนะครับ หัวหน้าโค้ชของ Nationals เนี่ยก็บอกว่า เขาบอกว่าเลสเตอร์จะกลับมาได้ใน1สัปดาห์ นะครับ อันหนึ่งปี 2006 ปีแรกของเลสเตอร์นะครับกับ Boston Red Sox ก็คือ เขามีปัญหาเรื่องลิมโฟมา นะครับก็คือ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเลยต้องหายจากทีมไปช่วงหนึ่งนะครับสำหรับ แชมป์3ครั้ง จอห์นเลสเตอร์แชมป์2ครั้งกับ Red Sox อีกครั้งหนึ่งกับชิคาโกคับส์ชุดประวัติศาสตร์นะครับชุด 2016 นะครับ ในส่วนของ College Basketball กันบ้างนะครับก็มิลาโนวานะครับก็ชนะครีตันไปได้ 72-60 อันดับ 10 ชนะอันดับ 14 นะครับดังนั้นมิลาโนวาก็จะได้แชมป์ในส่วนของ Big East ไปก่อน นะครับแล้วก็น่าจะเรียบร้อยนะครับสำหรับวิลาโนวาเป็นอีกหนึ่งเป็นทีมแรกๆเนี่ยที่จะได้สิทธิ์ไปแข่ง March Madness ในช่วง กลางเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายน March Madness ก็คือการชิงแชมป์ บาสเกตบอลมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งปีนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะไปแข่งที่อินเดียนาโพลิสนะครับ ก็เดี๋ยวกลางเดือนน่าจะได้ทีมเรียบร้อยนะครับขอตบด้วย NFL อีกข่าวหนึ่งนะครับก็Golden Tate นะครับปีกนอก อาวุโสแล้วนะครับก็ถูกปล่อยออกจาก New York Giants นะครับเพราะว่าตัดค่าใช้จ่ายก็ save cap ไปได้ประมาณ6ล้าน นะครับ อันนี้คือในส่วนของ Golden Tate นะครับ Giants นั้นตัดเดวิดมาโยออกไปเมื่อวันพุธ นะครับ ก็ลองดูว่าในสัปดาห์หน้าจะมีการตัดนักกีฬาทิ้งออกไปเยอะขนาดไหนใน NFL นะครับเพื่อ save ค่าเหนื่อยนะครับ ก็นั่นแหละก็เป็นปีที่หนึ่งปีที่มีปัญหาสำหรับNew York Giants นะครับต้องไล่แก้กันอยู่ ในส่วนของ NBA นะครับในศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้มีดังนี้นะครับ วันศุกร์ Celtics เจอ Raptors 7 โมงพร้อม Wizards กับ Clippers 7 โมงครึ่ง Knicks เจอ Pistons 8 โมง Grizzlies กับ Bucks Pacers กับ Nuggets 8 โมงครึ่ง Pelicans กับ Heat 9 โมง Spurs กับ Thunder 10 โมง Suns กับ Warriors พร้อม Trailblazers กับ Kings นะครับ ก็เสาร์อาทิตย์ไม่มีนะครับวันจันทร์เป็น All Star นะครับ ตารางคะแนนเอาเฉพาะ 6 อันดับแรกตะวันออกที่1 Sixers 24-12 ที่2 Nets 24-13 ตามครึ่งเกมที่3 Bucks 21-14 ตาม2เกมครึ่งที่4 Celtics 18-17 ตาม5เกมครึ่งที่5 Knicks 18-18 ตาม6เกมที่6 Heat 17-18 ตาม6เกมครึ่งนะครับ ตะวันตกนะครับที่1 Jazz 27-9 ที่2 Suns 23-11 ตาม3เกมที่3 Lakers 24-12 ตาม3เกมที่4 Clippers 24-13 ตาม3เกมครึ่งที่5 Suns 18-13 ตาม6เกม ครึ่งขอโทษครับที่5 Spurs ขออภัยที่6 Blazers 19-14 ตาม6เกมครึ่งครับ ไปกันที่ NHL นะครับ วันศุกร์นะครับ มีเกมระหว่างPenguins กับ Flyers Islanders กับ Sabres Canadiens กับ Jets Hurricanes กับ Red Wings Devils กับ Rangers 7 โมงนะครับ Predators กับ Panthers Blackhawks กับ Lightning 8 โมง Stars กับ Blue Jackets 8 โมงครึ่ง Flames กับ Senators 9 โมง Canucks กับ Maple Leafs 10 โมงนะครับวันเสาร์ Bruins กับ Capitals อีกเกมหนึ่งนะครับ 7 โมง Blackhawks กับ Lightning 8 โมง Coyotes กับ Wild Avalanche กับ Ducks Kings กับ Blues 9 โมง Sharks กับ G-Knights 10 โมงครึ่งนะครับวันอาทิตย์ Islanders กับ Sabres Devils กับ Rangers Penguins กับ Flyers ตี 1 Predators กับ Panthers ตี 2 Canadiens กับ Jets 7 โมง Coyotes กับ Wild Canucks กับ Maple Leafs Avalanche กับขอโทษครับ3คู่นี้7มี7โมงโอเค Avalanche กับ Ducks 8 โมงพร้อมกับ Stars กับ Blue Jackets Kings กับ Blues 9 โมง Oilers กับ Flames 10 โมง Sharks กับ G-Knights 10 โมงครึ่งนะครับตารางคะแนน เอาในโซน Play Off Central ก่อนนะครับ Lightning 20 นัด 31 แต้มชนะ 2 แต้ม Hurricanes 22 นัด 31 Panthers 21 นัด 30 Blackhawks 23 นัด 28 เริ่มถ่างนะครับตรงนี้ East นะครับ Capitals 22 นัด 30 Islanders 22 นัด 28 Bruins 20 นัด 27 Flyers 19 นัด 25 นะครับ Bruins ก็เริ่มไม่ปลอดภัยนะครับเอาเข้าจริงนะครับรวมถึง Flyers กับ Penguins ที่ปีนอยู่นะครับแต่ข้างบนก็ นั่นแหละ Capitals กับ Islanders เริ่มฉีกนะครับ West G Knights 18 นัด 27 Blue 22 นัด 26 Wild 19 นัด 25 Avalanche 19 นัด 23 นะครับ North Leafs เนี่ย24 นัด 38 Jets 22 นัด 29 Oilers 25 นัด 28 Canadiens 21 นัด 25 นะครับฮอตสุดตอนนี้ก็อย่างเช่น Capitals Islanders และก็ Leafs นะครับ15 แต้มจาก 10 นัดนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะอัปเดตในส่วนฮอกกี้ลีกรัสเซียด้วยนะครับซึ่งเริ่มเพลย์ออฟกันแล้วนะครับ เท่าที่กวาดสายตาดู นะครับก็เป็น เกมที่เจ้าบ้านชนะหมดทุกทีมเลยนะครับแต่ที่เสียวหน่อยมี CSKA มอสโกแชมป์เก่าที่ชนะสปาร์ตัก1-0ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับโดยที่คนทำประตูได้ก็เป็นแม็กซิมชาลูนอฟนะครับของ CSKA มอสโกนะครับเกมที่2เล่นกันต่อ นะครับในวันพฤหัสกับวันศุกร์นี้นะครับเช็คตารางกันได้นะครับเดี๋ยวมาสรุปให้วันเว้นวันนะครับก็จะจบไปทีละเกมทีละเกมเป็นระเบียบนะครับวันนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ